ครับ ISUZU TFR เสียงดังครับเสียงดังเนี่ย
เอกสาร
ครับ ดูสภาพ ผ้าเบรกครับ หมด จานใหม่มาแล้วครับ ดูสภาพจานเก่าแล้ว ไหลมาแล้วพร้อมประกอบ ผ้าเบรกมาแล้วครับ หมดไม่เหลือ เดี๋ยวประกอบ พร้อมประกอบจานเข้าไปแล้ว จานใหม่ผ้าเบรกใหม่ประกอบเข้าไปแล้วครับผม เดี๋ยวไปลองวิ่งครับ เสร็จแล้วครับผม ISUZU TFR เรียบร้อยครับส่งงาน ขอบคุณครับ